ขึ้นเสร็จแล้ว เคลื่อนน้ำหนัก ขึ้นเสร็จแล้วเคลื่อนน้ำหนักแล้วค่อยออกการถ่ายน้ำหนักที่จะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดจริงๆแล้วมันอยู่ในลักษณะของการเคลื่อนไหวของธรรมชาติเลยครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างการออกแรงเหมือนเราอยากจะ ขว้างลูกบอลหรือลูกกอล์ฟลูกนี้นะครับ ไปให้ ไกลที่สุด ดังนั้นเราต้องมีการ ถ่ายน้ำหนักเกิดขึ้น ถ่ายน้ำหนักเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยขว้างลักษณะแบบนี้ ลูกกอล์ฟก็จะไปได้ไกลการออกแรงก็จะดูเหมือนท่าพื้นฐานเลยเหมือนถ้าไหวให้แต่ละคน ขว้างลูกบอลลูกนี้ไปให้ไกล เดี๋ยวให้จำลำดับแบบนี้เอาไปใช้ในสวิงกอล์ฟของเรานะครับ ขึ้นเสร็จเกิดการถ่ายน้ำหนัก ขึ้นเสร็จแล้วเกิดการเคลื่อนน้ำหนักมาอยู่ฝั่งซ้าย เคลื่อนมาแล้วก็ค่อยหมุนออกแรงนะครับ สิ่งที่ไม่เอาคือขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วยังไม่เคลื่อนเลยนะ ออกแรงควักลูกกอล์ฟจากด้านขวางัดลูกกอล์ฟจากด้านหลังอย่างนี้เลย เอาทักษะการเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติเมื่อกี้ มาลองใช้ดูนะครับ โดยที่ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ต้องเป็นห่วงลูกกอล์ฟมากนะ เน้นเข้าใจเรื่องของลำดับเมื่อกี้ว่า ถ้าเราจะออกแรงไปฝั่งนู้นแบบที่เราขว้างลูกกอล์ฟไปนะครับ แล้วมาอยู่ในวงสวิงกอล์ฟเอาลำดับพวกนั้นมาใช้มันคือการขึ้นเสร็จแล้ว เคลื่อนน้ำหนัก ขึ้นเสร็จแล้วเคลื่อนน้ำหนักแล้วค่อยออกแรงลองแบบสองจังหวะก่อนเลยขึ้น เคลื่อนแล้วก็หมุนไป โอเคไม่ต้องสนใจลูกกอล์ฟนะครับ แม่นไม่แม่นไม่เป็นไรครับฝึกก่อนนะฮะ ขึ้นอึ๊บ เคลื่อนไป ไปก่อนฮะ โอเคให้เข้าใจลำดับตัวนี้ว่าก่อนที่เราจะออกแรงลงมามันมีลำดับอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับคราวนี้ก็รวมไปเป็น จังหวะเดียวเลย บ๊ายบาย